สวัสดีค่ะเด็กๆ อาทิตย์นี้เราเรียนกันเรื่องเด็กดีมีวินัยนะคะ วันนี้คุณครูจะมา ชวนเด็กๆเรียนรู้ แล้วก็เขียนพยัญชนะไทยเนี่ยไปพร้อมๆกัน เด็กๆรู้ไหมคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว มีตัวกอไก่ถึงตัวฮอนกฮูกนั่นเอง วันนี้ตัวแรกที่เราจะเรียนรู้กัน เรามาทายค่ะว่าคือตัวอะไร ตัวฉันคือใคร เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกทุกเช้า เสียงดังเอกอีเอกเอ เด็กๆทายถูกไหมคะว่าตัวอะไร คุณครูเฉลยนะคะ กอเอ๋ยกอไก่นั่นเอง ตัวกอไก่เขียนยังไง เด็กๆมาลากเส้นไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ กอไก่เขียนโดยให้เด็กๆลากเส้นจากข้างล่างแล้วหยักนิดนึงเหมือนปากไก่ แล้วเด็กๆก็เขียนไปทางขวาแล้วก็ลากลงมา ก็จะได้ตัวพยัญชนะตัวแรกของเราก็คือกอไก่นั่นเอง ตัวต่อไป ตัวฉันคือใคร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมา ทำอาหารเอ่ย เอ ตัวฉันคือใครนะ เด็กๆทายถูกไหมคะ คุณครูเฉลยให้นะคะ ตัวฉันก็คือขอไข่ในเล้านั่นเอง ทีนี้ขอไข่จะเขียนยังไงนะ เรามาลากเส้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอไข่เขียนโดยให้เด็กๆลากหัวกลมๆ แล้วก็ลากลงมา แล้วเด็กๆก็ลากขึ้นไปค่ะ ก็จะได้พยัญชนะตัวขอไข่แล้ว วันนี้คุณครูนำพยัญชนะไทยมาให้เด็กๆเรียนรู้ก่อน 2 ตัวด้วยกันก็คือตัวกอไก่และขอไข่ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด-19 เด็กๆยังต้อง ระมัดระวัง ยังต้องป้องกัน ยังต้องอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อ หยุดรับเชื้อ หยุดแพร่เชื้อ ถ้าเด็กๆจำเป็นต้องออกนอกบ้าน อย่าลืมสวมหน้ากากแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ ช่วงต่อไปคุณครูมีกิจกรรม เคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆสนุกสนานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเคลื่อนไหวร่างกายกันหน่อยนะคะ ในเพลงเป็ด5ตัว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาทำท่าทางตามคุณครูกันเลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกเป็ดห้าตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาสี่ตัว สี่ ลูกเป็ดสี่ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาสามตัว สาม ลูกเป็ดสามตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาสองตัว สอง ลูกเป็ดสองตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาหนึ่งตัว หนึ่ง ลูกเป็ดหนึ่งตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกและมีลูกเป็ดกลับมาห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยอัดวิดีโอน้องๆ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูคิดในกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาปั้นตัวหนอนกันค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือดินน้ำมัน ดินน้ำมันที่คุณครูให้ไปจากสัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วสัปดาห์นี้คุณครูให้กล่องเด็กๆไปแบบนี้ ข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ ข้างในจะมีอุปกรณ์ หัวตัวหนอนแบบนี้นะคะ เป็นสีสีต่างๆ เด็กๆจะได้สีไปแตกต่างกัน จะได้ไป2อันแบบนี้นะคะ มันเป็นหนวดตัวหนอนนะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้อันนี้ไป อันนี้เป็นลูกอะไรคะ เด็กๆเห็นไหม อันนี้เป็นลูกกระตาตัวหนอนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นลูกกระตาตัวหนอน มีอุปกรณ์ให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันว่าทำอย่างไร จากดินน้ำมันแบบนี้นะคะ เด็กๆฉีกดินน้ำมันออกมา น้ำมันนะคะ แล้วก็มานวดเนี่ยเป็นก้อนนะคะ ดินน้ำมันจะเป็นก้อนลักษณะแบบนี้ เด็กๆก็นวดนวดนวดนะคะ นวดจนกว่าดินน้ำมันจะนิ่มนะคะ นิ่ม นวดให้นิ่มเลยนะคะ การปั้นดินน้ำมันเนี่ยนะคะ เป็นการฝึกพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมือนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กนิ้วมือของเราเนี่ยให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆนวดค่ะ กล้ามเนื้อมือของเราจะได้แข็งแรง เวลาเด็กๆหยิบจับของกินนะคะ หยิบขนมกินใส่ปาก มือของเราก็จะแข็งแรงนะคะ จะได้หยิบจับอะไรไม่หล่นนะคะ เด็กๆจะได้หยิบแก้วน้ำดื่มเอง หยิบนมดื่มเอง ไม่ต้องพึ่งคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เด็กๆนวดค่ะ นวด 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 นวดจนดินน้ำมันนิ่มนะคะ นวด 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 เหมือนคุณครูเลย ถ้าดินน้ำมันมันก้อนใหญ่เด็กๆก็แบ่งนะคะ แล้วก็นวด นวดสองมือเลย แบบนี้นะคะ เด็กๆนวด นวด นวด บีบ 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 บีบเพื่อเพิ่มพลัง บีบให้พร้อมเพรียงกัน ลันลันลา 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 อ้าว นวด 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 นวดเพื่อเพิ่มพลัง นวดให้พร้อมเพรียงกัน ลันลันลา ลันลันลา เมื่อเด็กๆนวดดินน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะทำยังไงดี เด็กๆก็ บิดดินน้ำมันออกมาหนึ่งก้อนนะคะ เป็นก้อนกลมๆลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็คลึงนะคะ ใช้มือของเราเนี่ยคลึงคลึงคลึง คลึง ให้ดินน้ำมันมันกลมนะคะ ปั้นยังไงก็ได้ให้ดินน้ำมันมันกลมนะคะ เด็กๆบีบเบาๆนะคะ คลึงเบาๆ ถ้าเด็กๆบีบแบนแบนนะคะ ดินน้ำมันของเด็กๆก็จะแบนแบบนี้นะคะ เด็กๆปั้นนวดกลมๆแบบนี้เลย นะคะ นวดนวดนวด คลึงให้มันกลมที่สุดเลย เท่าที่จะทำได้ เมื่อเด็กๆคลึงดินน้ำมันกลมเป็นลูกลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆปั้นหลายๆลูกเลย นะ เด็กๆบิดดินน้ำมันออกมานะคะ และเด็กๆก็ ปั้น คลึงคลึงให้เป็นรูปวงกลม สัก 4-5 วงกลมนะคะ แบบนี้ นะคะ เอามาวางไว้ เด็กๆวางไว้ก่อนนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆค่ะ เท่ากันก็ได้ นะ ปั้นให้เท่าๆกัน หรือจะไล่ลำดับก็ได้ เด็กๆได้แบบนี้แล้ว คุณครูได้3ลูกแล้ว เด็กๆได้กี่ลูกแล้วคะ ปั้นไปเรื่อยๆ กลมกลมกลม ปั้นวงกลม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  คุณครูได้ ลูกที่สี่แล้ว ลูกที่สี่ของคุณครูกำลังจะมาแล้ว เด็กๆได้กี่ลูกแล้วคะ ปั้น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  คุณครูได้ตัวหนอน สี่ตัวสี่ หยักแล้วสี่ตนแล้ว ลูกที่ห้า ของคุณครู คุณครูได้วงกลมทั้งหมด5ลูก
เมื่อเด็กๆได้ดินน้ำมันแล้วนะคะ เป็นลูกกลมๆลักษณะแบบนี้นะคะ จำนวน 3 4 5 ลูกก็ได้ เด็กๆนำมาต่อกันค่ะ นำมาต่อกัน นำมาต่อกันแบบนี้ง่ายๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เด็กๆก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วเด็กๆใครทำยังไงต่อนะคะ เด็กๆก็นำลูกตาตัวหนอนนะคะ มาทากาวแล้วก็ติดลงบน ตัวหนอนของเด็กๆนะคะ และเด็กๆก็เอาจะงอยหงอนที่คุณครูให้แบบนี้ นะคะ เด็กๆติดตาแล้วจะได้ลักษณะตัวหนอนแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเด็กๆก็ติดจะงอยหนอนลงไปง่ายๆเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวหนอนของเด็กๆเหมือนของคุณครูไหม น่ารักไหมคะ จากนั้นเด็กๆนำมาติดลงในใบงานของตัวเองนะคะ วางลงใบงานของตัวเอง แล้วก็ฝากผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปให้คุณครูด้วยนะคะ นี่ ตัวหนอนของเด็กๆก็จะติดลงอยู่ลงใบงานของเด็กๆแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆก็จะได้ตัวหนอนเป็นไงคะ น่ารักน่ารักหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ค่ะ ฝากเด็กๆนะคะ ถ้าออกไปข้างนอก เด็กๆอย่าลืม ล้างมือนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยออกไปด้วยนะคะ เพราะข้างนอกมีเชื้อโรคมากมายเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูใหม่นะคะ ในสัปดาห์ต่อไป สวัสดีค่ะ